สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ พบกันกับเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะทางฟาร์มกบตาหมึกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอาชีพเลี้ยงกบบ่ไปใส่พี่น้องเอ้ยวนเวียนอยู่กับกบอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว้น ถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำ ศึกษาเบิ่งวิธีการของกบอยู่นี่พี่น้องสำหรับ อาชีพเลี้ยงกบก็ได้ ฟาร์มกบตาหมึก พิกัดเด้อพี่น้องพิกัดอยู่ บ้านโพนแดงพี่น้อง ตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ที่เกตกันเองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากจะเลี้ยงกบก็ ทดลองเบิ่งได้พี่น้องสอบถามได้ ทางฟาร์มตาหมึกก็พอปรึก ปรึกษาแนะนำแนวทางได้เด้อพี่น้องเด้อประสบการณ์ก็บ่หลายดอกแต่ว่าพอเฮ็ดได้ ประสบการณ์เลี้ยงกบมานี่เข้าปีที่สองพี่น้องเอ้ย กับผมก็ได้ จำหน่ายขายไป ก็หลายละพี่น้องปีนี้ ตันกว่าละพี่น้องสำหรับกบเนื้อนะลูก น้อยบ่ได้นับพี่น้องนะลูกน้อย อันนี้กบที่ ผมถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่จะเป็นกบไส้สี่เดือนพี่น้อง เอาไว้ สำหรับ เป็น แม่พันธุ์ ปีต่อไปพี่น้องนี่ ผมจะเอาไว้อยู่สี่บ่อที่พี่น้องเพื่อคัด แยกตัวใดมันสมบูรณ์ตัวใดบ่สมบูรณ์พี่น้องนี่ก็เบิ่ง ใกล้เลยลักษณะกบที่ สี่เดือนแล้วพี่น้องเลย มันจะสมบูรณ์ ให้พี่น้อง เหมาะสำหรับเฮ็ดแม่พันธุ์ปีหน้าพี่น้อง ผมจะเก็บไว้สี่บ่อ เพื่อคัดแยกตัวใดที่มันแข็งแรงตัวใดบ่แข็งแรงพี่น้องเนาะ วิธีการเลี้ยงกบก็ได้ เขาก็จะเลือกเอาตัวที่มัน ใหญ่ๆปากกว้างๆสินะพี่น้องเนาะถือว่ามันจะ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีพี่น้อง รับ ด้านทั้งที่ก็จะเป็นหวกด้วยพี่น้องนี่หวกได้อาทิตย์กว่าเลย สิบกว่ามื้อแล้วพี่น้องนี่หวก ยังมีอยู่เด้อพี่น้องหวกได้ สำหรับกบน้อยก็อีกประมาณ สิบห้ามื้อก็จำหน่ายขายได้พี่น้องตัวละบาทพี่น้อง อยู่ประมาณอีกสิบห้ามื้อเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนจิตสนใจก็ มาแวะมาหาได้พี่น้อง ที่ฟาร์มกบ พ่อใหญ่มือพี่น้องเนาะ พิกัดก็ตั้งอยู่ที่บ้านโพนแดงเด้อพี่น้องเด้อ อันว่าโทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สี่ แปด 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 เก้า ศูนย์ หก สาม ฟาร์มกบตาหมึกพี่น้องเอ้ย สำหรับ อาชีพเลี้ยงกบก็ได้แต่ละมื้อก็เปลี่ยนน้ำแน่นะพี่น้องนะ น้ำนี่ต้องสะอาดจังซี่เด้อพี่น้อง เปลี่ยนได้เช้าแลงมันจะดีผมจะเปลี่ยนกบน้อย เปลี่ยนเช้าแลงแล้วพี่น้องก่อนให้อาหารก็เปลี่ยนน้ำออกก่อนเพราะว่าจะเฮ็ดให้กบมันบ่ป่วยบ่โซพี่น้องเอ้ย ถ้าน้ำเหม็นน้ำเหลือง กบเราก็จะกินน้ำขี้น้ำเยี่ยวลงไปมันก็จะบ่ค่อยแข็งแรงพี่น้อง กบจะบ่สดใสบ่แข็งแรงคือจั่งซี้ ลักษณะนี้กบแข็งแรงดีโดดกลับไปพี่น้องเอามือลงไปบ่ได้หรอก โดดเข้าหากล่องแล้วพี่น้องนี่นะนี่นี่นั่นนั่นอาชีพเลี้ยงกบหรือว่ามีหยังพี่น้องเอ้ยเล่นอยู่กับกบก็อยู่ได้หมดมื้อถือว่าเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางเราเฮ็ดเกษตรก็ได้ผสมผสาน เราจะบ่เลี้ยงแต่กบอย่างเดียวเลยพี่น้องเนาะ เราจะเลี้ยงงัวแหน่ปลาแหน่พี่น้องสำหรับปลาก็เราจำเป็นต้องเลี้ยงแบบปลาที่ให้มันลดต้นทุนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเกิดเองแบบธรรมชาติดีที่สุดปลาคอปลาเข็งปลาดุกนี่พี่น้องเราจะบ่ค่อยได้ให้อาหารมันปานใดเรารอแต่จับขายแต่ละปีเท่านั้นพี่น้องเนาะเราเลี้ยงปลาที่หน้าเขานี่ก็ได้สำหรับผมเองก็เลี้ยงไว้ก็หลายปีนี้รู้สึกว่าตอบโจทย์ดีพี่น้องสำหรับปลาปลานี่จะออกแม่แพร่ลูกหลายแห่งเราเลี้ยงเราบ่ได้ซื้อหลายเทื่อได้พี่น้องเราซื้อปลาเทื่อเดียวจบเลยพี่น้องเลี้ยงได้สองสามปีเลี้ยงไปเรื่อยตัวใหญ่เราจับขายตัวน้อยเราเลี้ยงต่อไปสั่นนะพี่น้องเนาะสำหรับเหตุการเกษตรที่จะได้ผลกำไรดีพี่น้องอาชีพนี้ก็จะเป็นดีแน่อยู่พี่น้องเนาะอาชีพเลี้ยงกบก็ได้ถือว่าเป็นรายได้เสริมอยู่ถ้าเรามีพื้นที่จักประมาณงานหนึ่งนี่ก็สามารถเฮ็ดเงินได้ปีละปีละหลายหมื่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อถือว่าปีละหลายหมื่นอยู่ผมก็ได้ทดลองเบิ่งมานี่ก็เข้าสู่ปีที่สองพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าโอเคเลยประสบความสำเร็จอยู่ปีนี้ผมก็ได้ขายกบเนื้อไปก็อยู่ประมาณตันกว่าละพี่น้องแม่ค้าเพิ่นมาจับไปเทื่อนึงก็เทื่อละห้าร้อยโลห้าร้อยโลพี่น้องผมขายเองอยู่กับบ้านให้พี่ให้น้องกินนี่ก็ก็หลายโลอยู่คือกันพี่น้องโลละร้อยแถมเนี่ยขีดสองขีดไว้สั่นพี่น้องเนาะเขามาซื้อฮอดหม่องเขาก็มีน้ำใจแถมเนี่ยสำหรับวิธีการเลี้ยงกบก็ได้ ผมแนะนำว่าถ้าผู้ใดอยากสนใจอยากจะเลี้ยงนี่ก็ลองเบิ่งได้พี่น้องลองเบิ่งจักสิบคู่ก็ได้ บ่จำเป็นต้องหลายพี่น้องเนาะ แต่ผมเริ่มต้นที่แรกเนี่ยแค่บ่หลายพี่น้องแค่ยี่สิบเอ็ดคู่เท่านั้นแหละปีแรก ปีสองปีนี้ล่ะผมได้เอาไว้สองร้อยกว่าโตพี่น้อง ถือว่าบูมขึ้นหลายกว่าเก่า สมเทีเดียวได้ลูกกบเป็นหมื่นกว่าโตพี่น้อง สามารถแบ่งขายลูกกบน้อยได้ สบายแล้วพี่น้องเนาะ วิธีการเลี้ยงกบก็ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งฮวกอยู่ทางพุ่นเด้อพี่น้องเนาะ นี่ครับบ่อฮวกของเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ่งฮวกฮวกได้ สิบกว่ามื้อนี่พี่น้องฮวกนี่จะอยู่สิบกว่ามื้อแล้วนี่ ก็ถือว่ามันโตใหญ่เลยพร้อมที่ อีกสิบกว่ามื้ออีกอะคงจะขายตัวละบาทได้พี่น้องเนาะ มันกำลัง มีขามีหยังละพี่น้อง สิบกว่ามื้อนี่ นี่คือ แนวทางการ <coughs> เพาะฮวกทางฟาร์มตาหมึกพี่น้องเนาะ นี่ครับพาเบิ่งฮวกชุดใหม่เด้อนี่พี่น้องเด้อ พอหันผมได้ทำการ มีกบน้อยลูกกบน้อยอนุบาลไว้ที่นี่บัดนี้มันใหญ่แล้วผมจำหน่ายไปหมดแล้วพี่น้อง <coughs> เมื่อได้จำหน่ายไปหมดแล้วผมก็ได้ทำการเพาะใหม่เด้อนี่ เพาะใหม่ ลงใหม่ ไว้ขาย หลังออกพรรษาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ ถือว่าหลายอยู่เด้อนี่เด้อสุดออกใหม่นี่ก็ได้ บ่อทางพุ่นผมก็เพาะไว้หมดแล้วพี่น้อง จำหน่ายกบออกไปได้ผมก็ เพาะใหม่ลงแทนไว้พี่น้องเนาะ เพื่อจะได้ เลี้ยงต่อไปอีก ชุดหนึ่งพี่น้องเนาะ สำหรับวิธีการเลี้ยงกบก็ได้ แนวทางการเลี้ยงกบเฮ็ดบ่อก็เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง แต่อันว่าโครงสร้างนี่ จะใส่ได้โดนอยู่พี่น้องเพราะมันเป็นเสาปูน แล้วเขาก็ต่อแป๊บ วางระบบน้ำไว้ให้ดีพี่น้องเนาะ ว่าเขาเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหลายคนเฮ็ดสองคนกับตายายพี่น้องเลยสำหรับการเลี้ยงกบนี่ก็ได้ หลังจากบ่มีเวียกมีหยังเขาก็มาเฮ็ด เลี้ยงกบอยู่ไร่อยู่นา เพื่อมีความสุขไปพี่น้องเนาะสำหรับอาชีพเกษตรกรเลี้ยงกบเลี้ยงปลา อยู่ในเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สบายพี่น้องเพื่อมีความสุขไปเฮาทำเฮา วางภารกิจเรียบร้อยแล้ว เราจะเลี้ยงปลาก็ได้พี่น้องเอ้ย พอได้ผลอยู่ กบนี่ถือว่า เป็น สิ่งน่าเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่คิดอยากจะเลี้ยง คันพี่น้องสนใจอยากเลี้ยงบ่ฮู้ แนวทางบ่ฮู้วิธี เพาะ โทรถามผมก็ได้เด้อพี่น้องนะ ผมพอแนะนำได้อยู่ตามที่ผมเคยเฮ็ดของกับผมนี่ล่ะพอได้สำเร็จ ผมเคยเฮ็ดแบบใดผมก็จะเฮ็ดแบบ เดิมๆคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จก็ถือว่าภูมิใจครับสำหรับอาชีพเลี้ยงกบเฮาเด้อพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องคุณแน่เด้อช่องเดียดินน้อยๆพี่น้อง ผมจะได้ทำการ ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยพี่น้องเนาะว่าอาชีพเลี้ยงกบขายได้บ่ ขายได้จริงบ่บางคนคิดว่า เลี้ยงแล้วสิขายใส ขอให้เฮามีกบก่อนพี่น้องเนาะแต่ก่อนผมก็เคยคิดคือกัน ผมเลี้ยงหลายๆแล้วผมขายผู้ใดเนาะผมว่าอยู่ ถ้าเลี้ยงน้อยไปก็แม่ค้าก็บ่มาซื้อ เฮาต้องเฮ็ดให้มันได้ อย่างน้อยก็เป็นตันพี่น้อง จังใดก็มีแม่ค้ามาหาเฮาฮอด สวนพี่น้องนี่ สำหรับอันนี้นี่ก็ฮวกนี่ก็ จำหน่ายอยู่ได้พวกเขามาใส่เบ็ดพี่น้อง สามขีดร้อยก็พอได้อยู่เนาะ เฮาตักเทื่อเดียวต้องเอาเงินร้อยเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ได้ตัก ขีดเดียวขายเด้อ เพราะว่า ตัก ดูลูกกบมันจะบ่ค่อยกินอาหารพี่น้องมันจะกัดกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ